Three, two, one.
สวัสดีครับ พบกับน้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมตึกถล่มกันนะครับ เราจะมาดูกันเลยว่าในเกมตึกถล่มนี้จะมีความรู้อะไรซ่อนอยู่บ้าง ไปดูวิธีการเล่นกันก่อนเลยครับ วิธีการเล่นนะคะ มันจะมีลูกเต๋าอันนึงนะครับ ที่มีหลายสีมากพอเสร็จแล้วเราก็ทำให้มันให้ได้เป็นสี ผมได้สีฟ้านะครับ ผมก็จะดึงแท่งสีฟ้าออกมาได้ครับ ตอนนี้ผมได้สีฟ้านะครับ เราจะมาดูกันเลยว่าข้างในแท่งนี้น่ะมีความรู้อะไรซ่อนอยู่ นี่นะครับผมได้สีฟ้าแล้วมีรูปกล้วยเป็นคำภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสะกดให้นะครับ B A N A N A banana กล้วยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ข้างบนนี้นะครับ ประโยชน์ที่ได้จากจากเกมตึกถล่มนะครับหนึ่งก็คือความสองสองสมาธิสามฝึกภาษาอังกฤษสี่ความสนุกนะครับ